สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob ลุยเดี่ยวนะฮะก็กับช่วงซ่อมบำรุงอุปกรณ์เดินทางอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้ง อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาทดลอง ปะอุดท่อไอเสียนะครับที่มีอาการรั่วซึมด้วย กาวซีเมนต์สำหรับปะท่ออเนกประสงค์หลอดนี้ครับผม เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์หลักๆก็จะมีนี่เลยนะครับก็คือกาวตัวนี้นะครับ ผ้าขี้ริ้ว แอลกอฮอล์สำหรับเช็ดพวกคราบน้ำมันครับผม แล้วก็มีดปลายแหลมสักเล่มนะครับ ครับวันนี้จะมาทดลองใช้เจ้าหลอดนี้นะครับก็คือกาวซีเมนต์ ร้อนอเนกประสงค์นะครับยี่ห้อ Maniseal นะครับผลิตจากประเทศออสเตรเลียนะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้โฮมโปรก็หาซื้อได้ครับผมราคาหลอดประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทดลองกันนะครับว่ากับเจ้านี้นะครับที่เขาเขียนระบุไว้ว่า Exhaust Cement นะครับหรือกาวสำหรับปะอุดท่อนะครับหลอดนี้มันจะ work ไหมนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับผม จุดที่รั่วหลักๆก็จะมีสองจุดด้วยกันนะครับจุดแรกเลยก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กับอีกที่หนึ่งก็ ตรงนี้ครับผมนี่นะครับ
I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go away and go from the bad guys, follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. Cry, I know you've been loving him more than ever. Cry, I know Been hurting you every day. Cry, but don't be afraid, cause it really don't, cause it really don't matter. It will burn on fire. I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go and go from the bad guys, follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go now. I really don't want to see you cry. Uh, mommy, go now. I really wanna brutalize, let him agonize, cause it's gonna be biting you. Cry, I know you've been loving him more than ever. Cry, I know you've been hurting you every day. Cry, but don't be afraid, cause it really don't, cause it really don't matter. It will burn on fire. I see the violence in your eyes and it's a silent fighting. I see the lies in their mind and you can't decide cause they only blinding. Go and go from the bad guys, follow my advice cause they're gonna be biting you. They're gonna kill if you let them.
ครับก็จากผลประกอบการของเจ้ากาวอเนกประสงค์สำหรับอุด ท่อไอเสียรถนะครับเป็นกาวซีเมนต์หลอดนี้นะครับยี่ห้อ Maniseal เนี่ย ในเบื้องต้นเท่าที่ผมทดสอบดูขี่มา ขี่วนเล่นไปมาประมาณสิบกิโลมันก็ไม่มีอาการรั่วซึมแล้วนะครับ น้ำมันไม่หยดแล้วครับผมแต่ว่ามันก็เป็นเพียงการทดสอบแบบระยะสั้นนะครับ สำหรับ long run ก็คงต้องให้เวลามันต่อไปเดี๋ยวเอาไว้ผมมีโอกาสเอาเจ้านี่ไปออกทริปนะครับ แล้วก็อาจจะรายงานผลให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอ้กาวตัวเนี้ย มันมีความคงทนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมถือว่าผ่านนะ <laughs> เบื้องต้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะลองซื้อหามาใช้นะครับยี่ห้อ Maniseal ก็สามารถสั่งซื้อได้จาก Shopee นะครับหรือไม่ก็ถ้าบ้านเพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้โฮมโปรก็ลองเข้าไปเดินช็อปดูได้ครับผมผมคิดว่ามันมีขายอยู่ในนั้นนะครับ ครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านเลยที่อยากจะลองอุดท่อไอเสีย รั่วผุด้วยตัวเองนะครับด้วยกาวอเนกประสงค์ลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ผม Bob - ลุยเดี่ยว ได้ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ